อาร์เซนอลบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล1-0 มันก็เป็นการแพ้ที่พอจะเข้าใจได้ เพราะว่าต่างฝ่ายก็วางแผนมาเหมือนกัน เฉือนเอาชนะกันด้วยลูกฟรีคิก ซึ่งมันเป็นเหตุสุดวิสัย มันเป็นเกมคุณภาพ นี่แหละคือความสนุกของการดูฟุตบอล การแพ้ชนะมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ คุณก็อย่าดูเลย เพราะว่าการแข่งขันมันย่อมมีความพ่ายแพ้ความชนะมันสลับกันไปอยู่ ยิ่งมันเป็นทีมใหญ่เจอกัน มันก็ใครได้จังหวะมันก็ได้ไป เราก็เคยเฉือนเอาชนะเขาในอิมิเรตเมื่อ 2 ปีก่อนเหมือนกัน ก็เป็นจังหวะเราได้จุดโทษชนะมามันก็เป็นเรื่องปกติ จังหวะใครจังหวะมัน แมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ 3 มันยังวัดไม่ได้หรอกว่าใครเก่งกว่าไม่เก่งกว่า มันเป็นเรื่องของจังหวะของฟุตบอล ส่วนอาร์เซนอลก็ยังมีเรื่องที่ว่ายังไม่พร้อม เช่นบุคโยซาก้า เอเซ่ก็ยังเป็นสำรองอยู่ มาร์ตินโอเดกาก็ยังไม่ฟิตอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นการแพ้ที่เข้าใจได้ เราก็ถือว่าเอาเหตุการณ์อันเนี้ยมาปรับปรุงแมตช์หน้าว่าลองบวกแลกเลยไหมหรือจะเล่นแบบเดิมกับทีม ถ้าเกมนี้จบเสมอเราก็คงจะไม่ได้บ่นอะไรใช่ไหม เพราะว่ารูปเกมเราก็พอรับได้ แต่แค่พอมันแพ้เนี่ยเราก็เลยโวยวายกัน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เราก็ต้องชมลิเวอร์พูลเขาด้วย เขาก็มีคุณภาพ เขาก็เสริมทัพไม่ได้ต่างกับเราเลยนะ ลงทุนซื้อใช้เงินเผลอๆมากกว่าเราอีก ซึ่งเราก็ต้องชมคู่แข่งด้วยว่าเขาก็ลงทุนแล้วเขาก็มีระบบเหมือนกัน เราก็มีระบบเราก็ลงทุน อย่างน้อยๆ เราก็เห็นถึงประโยชน์ของการลงทุนแล้วใช่ไหมครับเนี่ยการที่นักเตะเราเจ็บแล้วมีตัวสำรองลงมาแล้วทีมเราไม่ได้ยวบไปขนาดนั้นเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จการที่มีตัวทดแทนโดยที่เราไม่ได้รู้สึกกังวลใจ รูปเกมโดยรวมผมว่าทุกคนรู้แหละก็คืออาร์เซนอลก็เล่นแบบกล้าๆกลัวๆลิเวอร์พูลก็กล้าๆกลัวๆต่างฝ่ายต่างระแวดระวังกันไปจนถึงจบครึ่งแรกพอครึ่งหลังเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็เร่งเกมขึ้นมานิดนึงโดยนาทีที่60ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเกมลิเวอร์พูลก็ดีขึ้นมาถ้าจะมองก็อาร์เตต้าอาจจะเปลี่ยนตัวช้าไปนิดนึงสำหรับความคิดผมนะคืออยากให้เอเซ่ลงมาเร็วกว่านี้โอเดการ์ดลงมาเร็วกว่านี้เพราะว่าใน10นาทีที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวมาอาร์เซนอลเริ่มขึ้นเกมไม่ได้ละเพราะว่าเขาสดกว่าในแดนกลางแต่หลังจากนาทีที่70อาร์เซนอลก็เปลี่ยนตัวที่จะลุกสู้กับลิเวอร์พูลเหมือนกันก็มีเอเซ่ลงมาโดดเด่นกว่ามาร์ติเนลลี่เยอะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายของนักเตะอาร์เซนอลก็มีสู้กันไปสู้กันมาด้วยชั้นเชิงอะครับแต่ทีนี้ในจังหวะที่สู้กันไปเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งที่ไปเสียฟรีคิกอย่างที่เรารู้นั่นแหละแล้วก็โซบัสไลเขาก็ยิงดีมากมันเหมือนกับลูกที่ดีแคนไลท์ยิงมาดริดเลยไม่ต่างอารมณ์เดียวกันมันก็ต้องยอมเพราะว่ามันเป็นลูกยิงที่คมแรงทุกอย่างมันเป๊ะหมดโทษใครไม่ได้เลยลูกนี้คือซูเบเมนดี้เขาก็ทำดีมันเป็นจังหวะที่ต้องทำมันเป็นความแพ้ที่เข้าใจได้นะคือ สมมติกลับกันเป็นอาร์เซนอลชนะ ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเขาก็ยอมรับได้ ถ้าเป็นลักษณะแบบเดียวกัน นี่คือในมุมของการ support ทีมนะ แต่ถ้าในมุมมองของผม ผมอยากให้เอเซ่ลงตัวจริงว่ามาร์ติเนลลี่ไม่ดีพอที่จะเล่นเกมใหญ่เพราะว่าขาดความแน่นอน ผมมองว่าในครึ่งแรกเรามีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่านี้จากฝั่งของมาร์ติเนลลี่เยอะมากเลย มันทำให้เกมอาร์เซนอลมันยกระดับไม่ได้สักที เพราะว่าเราไปเสียบอลแบบไม่น่าเสีย แล้วก็จังหวะที่ควรจะได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำในส่วนของเมริโน่ก็ถือว่าโอเคกับการเล่นเป็นกลาง 3 ตัวมันก็ทำให้แน่น มันก็คือถ้าจะมีเมริโน่ปีกซ้ายกับปีกขวามันต้องดีกว่านี้ใช่ไหมมานูเอเก้เนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดี การเล่นการอะไรแต่พอมาร์ติเนลลี่เล่นแบบเนี้ยมันทำให้เกมเราดูจืดไปเลย แต่ถ้าเป็นเอเซ่แล้วมีเมริโน่ตรงกลาง ผมเชื่อว่าเกมมันก็จะดีกว่านี้ เพราะว่าเรามีปีกคุณภาพที่พอไปกับบอลได้ อย่างเงี้ยมันจะสมดุลแต่ถ้ามาร์ติเนลลี่เล่นแบบเนี้ยแล้วมีเมริโน่ปุ๊บมันทำให้ไม่มีตัวพาบอลทั้งแดนกลางและก็แดนซ้าย มันเลยทำให้อาร์เซนอลพอไปถึงพื้นที่สุดท้ายมันก็เลยตื้อๆตันๆ อันนี้ในมุมของผมนะ ถ้าจะส่งเมริโน่ลงไม่เป็นไร แต่ว่าขอเป็นเอเซ่ตัวจริงดีกว่า เพราะเอเซ่เราเห็นเลยพาบอลไปแบบสบายๆ แบบไม่ได้มีเรื่องของความกังวลอะไร มานูเอเก้แทนซาก้าได้อย่างดีมากนะ ดูวูบวาบดูอันตรายดูไม่จืดชืดส่วนโยเคเลสเนี่ยคือสไตล์หน้าเป้าอะถ้ากองกลางหรือปีกเล่นไม่ออกกองหน้าก็จะเล่นไม่ออก คือถ้าคุณเล่นแบบมีหน้าเป้าคุณต้องหาวิธีจ่ายบอลให้หน้าเป้า แต่มาร์ติเนลลี่มีจังหวะหลายจังหวะที่จ่ายบอลให้โยเคเลสได้แต่ไม่จ่ายเลี้ยงแล้วก็เสียบอลหงุดหงิดผมหงุดหงิด อันนี้ในมุมของผมนะ มันก็ตามความเห็นเลย ใครเห็นด้วยก็กดไลค์กดถูกใจให้หน่อยแล้วกันทีนี้เรามาลองมองมุมดีๆ ที่เราเห็นในเกมนี้นะคริสเตียนมอสเคล่าแทนซาลิบาได้อย่างเนียน ผมรู้สึกว่าเหมือนซาลิบาการจ่ายบอลความมั่นใจ
คนหนึ่งเลย
การเคลียร์บอลการส่งบอลดีมาก ผมชอบคาราฟิโอลี่มากคาราฟิโอลี่พอร่างกายฟิตสมบูรณ์ มันเป็นคนที่มีความแบบมุ่งมั่น แล้วก็เกมรับก็ไม่ได้แย่นะ เอาซาร่าอยู่เหมือนกันนะ แบบว่าทุ่มเท แล้วก็เกมรุกมิติในการจ่ายบอลอะไรดี ผมชอบคาราฟิโอลี่มากทิมเบอร์ดีมากทิมเบอร์ลุยแหลก เป็นคนที่สู้เขาเล่นเยอะไปจนแบบครึ่งหลังหมดแล้ว แล้วไม่มีตัวเปลี่ยนเป็นไว้มันไม่พร้อมใช่ไหมอีกมุมหนึ่งก็คือมานูเอเก้แทนซาก้าได้แล้วก็เอเซ่เล่นได้แน่นอน ลงมาดูมี Impact เลย หลังจากนี้ก็จะพักทีมชาติ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอนอตติงแฮมเจอแมนซิตี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าทิศทางเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ